อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนะครับผม
อ่าผมนะครับแสบนะครับผมจะเป็นเจ้าของร้านขายอาหารสัตว์นะครับร้านมิสเตอร์ซีเค อยู่อำเภอเขืองในนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีอยู่
ครับ
หลังผาใหญ่ครับผม
ครับขี่รถไปอุบลเห็นพระใหญ่แมนเลย
แม่นครับผม
ผมเคยมีผู้สาวอยู่ที่นั่น
<laughs>
บ่เลนเดี๋ยวเมจิดาหัวสิเงี้ยนะครับ
ครับ
เอาที่นี่นะครับก็ว่าไงว่าเมื่อนี้เฮามาเอาง้อมาประกวดเนาะ
แม่นครับแม่น
แล้วที่นี่นะครับผมถามเนี่ยเป็นในอาหาร ซี เค ซี เค ทอมิกมีตัวนี้ฉันขายดีบ่
อ่าผมว่าค่อนข้างตอบรับดีนะครับคนที่เคยใส่แล้วเพิ่นก็กลับมาซื้อซ้ำแล้วลูกค้าใหม่ก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นเห็นผล
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องระบบสืบพันธุ์
ครับ
อ่าเพิ่นก็ยังกลับมาซื้อซ้ำถ้ากินคู่กันนะครับถ้างัวทั่วไปผมแนะนำเบอร์ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
คู่กับ ซี เค Ford Mix มามือละวันละหนึ่งช้อนพอครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คืออ่าเข้ามาในงัวในแบรนด์ของ สาม เอ นะครับเหมือนนี้มาสามโต
ครับ
อ่าเมื่อ
วันนี้ว่างัวประกวดเนาะ
แมน
อาหารงัวประกวดนี่ให้กินเลยนะครับเสียแสบด้วยนี่
อ่าถ้าถามนี่น้องบอลที่เป็นคนเลี้ยงนี่เพิ่นสิให้อาหาร ต่อโตนี่วันละสี่กิโลนะครับผมเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเนื้ออาหารนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือ สิ้นปีนี้
ครับ
ของซีบริษัท ซี เค เนี่ย
ครับ
ผลเสียหัวอาหารงัวประกวดโดยตรงโปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือก่อนสิจำหน่ายเฮาเฮาเฮาเทสกับงัวประกวดเฮาก่อนเลยครับ
ครับ ครับ
เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ แม่น กามีแนวโน้มอาจสิอัดเม็ดนะครับขึ้นเป็นเม็ดโดยที่กินง่ายขึ้น
ครับ
นะครับผม
ตัวนี้คือน้องเทียนหอม
แม่ครับ
<coughs> ตัวนี้คือว่าสั่งซื้อเสียงไห่ซักเองครับที่ตัวนี้
น้องท่านหอ
เป็นงวดที่หางขาดเนาะบอกตรงๆถึงตบปากว่าเนาะ
<laughs> แม่ครับผม แม่ครับแม่
<laughs> บอกเล่นนะครับถึงเจ้าของกันมาว่าเนาะแต่ว่าโมนี่บอกเลยว่าเป็นงวดที่หางขาด
บอครับบอ แม่ครับแม่นี่ครับให้เบิ้งเลยครับนี่
แล้วจุดที่ทำให้เขามีชื่อเสียงคือยังไง
ก็คือน้องที่เชื่องแล้วคนคนมากกันนะครับจับได้บายได้คือดวงเม็ดสีครับ
ครับ ครับ
แม่เพิ่นสิมัก
เรื่องเม็ดสีเลยเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องครับผมต้องขอโทษผมบอกเลยซื้อนะครับ ก็คือผมแบบเป็นคนบางปีเนาะแต่งวดตัวนี้หางขาดอีหลี
ครับ ครับครับแม่เพิ่นเหยียบตะหน่อยครับ
แม่เขาเหยียบได้น้อยนะครับ
ให้เบิ้งให้เบิ้งได้เลยครับนี่
โอ้นะครับ ตัวนี้เอาที่เขาประกวดขึ้นมาโชว์ครับตัวนี้
ประกวดครับประกวด
มือนี้เขาประกวดมือใดเนาะย้ำไหนเนาะ
อัน วันอาทิตย์ครับผม
วันอาทิตย์เนาะรุ่นนี้ยังนี่
แม่น อ่าลุงนี่ลุงพี่ลุงนี่รุ่นแปดเดือนแม่นบ่เทียนหอม
ครับ
แม่น
ทีนี้เขาให้หาอย่างไรครับให้ประกวดนะสิ
ประกวดนี่พวกนี้อาหารนี่มันละสี่กิโลกับข้าวโพดมักครับ
เขาโพดมัก
แม่น
เขาโพดมักแบบนี้บอกครับมันบอก
แม่ครับแม่น
ผมถามเนี่ยมันขึ้นเป็นกลมๆสีมันยังไง
อ่าอันนี้เพิ่นคือให้เบิ่งได้เลยครับ ถ้าถุงบ่แตกบ่หยังนี่เก็บได้หนึ่งปีรับประกัน
เห็นหมูหันบ่เนี่ย
<laughs> โอ้
แมนครับพ่อ
เอฟ ซีมาหาเลย
โอ้ย
ครับ
ครับ
ติดตามอยู่ติดตามอยู่
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวผมจะเป็นตัวพ่อเด้อ <laughs> ว่า
บ่ได้บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวหมูหันเบิ่งเบิ่งอยู่เรื่อยอยู่
ครับ
บ่ได้ตัวแล้วพ่อเนาะ
ไหนมันไปเสียงกันมาติวเนี่ย
มื้อนี้ผมพ่อได้พ่อเอาสึกมาตัว ผมมาตัวผู้นี่
ตัวมันดีครับ
<laughs>
ครับวันนี้คือว่าไงนี่คืออาหารนี่นะจะได้เป็นปีเลยแต่ถุงก็แตก
แม่นครับแม่นถ้าถ้า
จะกิโลนี่
เจ็ดสิบห้ากิโลครับ
จะบาทครับปกติขาย
อ่าสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ
แม่น
อันนี้คือมันมันดูดอากาศหมดแล้วเนาะแบบ
แม่นครับแม่น
เน็ตๆเลยตัวนี้
แม่นก็คือง่ายๆครับ
ครับ
แต่ว่าบานที่นี่ก็คืออาหารเดี๋ยวผมชี้ไปเบิ่งเนื้ออาหารอันนี้ของของ
ครับ
ซี เค นะครับเดี๋ยวผมตักให้เบิ่งกันเลย
อันนี้ซีเคเม็ดบ่ครับเป็นบ่
อ่าตัวนี้ยังเป็นผงอยู่ครับ
อ๋ออันนี้คืออาหารประกวด
แมน
ยี่โปรตีนยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้สิบสองครับ
อ๋อสิบสองเปอร์เซ็นต์
แมน
แสดงว่าเขาเน้นเน้นเนี่ยคือพลังงาน
แมน
แม่นบ่อาหารพลังงานคือคือแป้งก็คือมัน
แมนครับแมน แมน ครับผม
มันเส้น
ตอนนี้ก็คือถ้าก็คือผ่านก็คือเขาเทกับมัวประกวดเขาเลยครับ
ครับ
ครับถ้าถ้าผ่านปุ๊บทุกอย่างก็คืออาจสิอาจเป็นเม็ดภายในสิ้นปีนี้
ครับ
ครับก็สิพร้อมวางจำหน่ายสู่ท้องตลาด
สิบสองเปอร์เซ็นต์
แม่นครับ
โปรตีนสิบสองเปอร์เซ็นต์อัดเม็ดเลย
แม่แม่นไขมันซีครับ
ครับ ได้ได้ได้ยินข่าวว่างวดตัวนี้มีคนมาซื้อซื้อหุ้นมาครับว่าหั่นนะ
อ๋อยิปโซ่ป่ะครับ
ครับได้ยินข่าวว่าเท่าไหร่ก่อน
หนึ่งละ
หนึ่งล้าน
ห้าแสนบาทแม่ครับ
ห้าแสนบาท ขายแล้ว
ขายแล้วครับ
หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แม่ครับ
ผมอยากเบิ่งงวดตัวล้านไม่ไหนคือเป็นงวดตัวละล้าน
นี่แหละครับ
จุดเด่นของเขาคือพันธุกรรมนะครับตัวนี้น้องยิปโซนะครับแต่ว่าเขาอาจจะอ่าตัวนี้เป็นโรคผิวหนังน้อยเนาะมันบ่
แม่น อ่าเพิ่นห่อนครับ <laughs> ขึ้นโฟด
เพิ่นห้อน
เป็นพื้นครับเดี๋ยวก็หายแล้วครับเนี่ย
เป็นผื่น แล้วก็หายนะครับเนาะ
แม่น
ช่วงนี้มันห้อนนะครับแต่ว่าตัวนี้คือสิ่งที่ได้ขายคืออะไรวะพันธุกรรมของเขา
แม่น แม่นครับ
พ่อแม่เขาเป็นแบรนด์นำเข้าจากอเมริกา
แม่น
ตัวนี้นะครับก็คือว่างานตอนนี้มันจองแล้ว
<laughs>
อ่าตัวนี้มันขายได้ล้านหามันบ่
ครับผม
ตอนนี้ผมหันประกาศเลยนะครับผมจองอ่าน้องสาวของเขาเป็นบ่พ่อแม่ของเขาใช่ไหมตัวนี้ยิปโซเป็นแม่
ครับ แม่นเป็นเป็นเป็นน้อง
หมายถึงว่าเป็นน้องสโมกกิ้งกันหลวงแม่ของ
แม่น
อ่าเป็นน้องสมมติกินกันแม่ของยิปโซ
แม่ครับ
หมูหันจองมาแล้วนะครับจองแล้วแต่ยังไม่จ่ายตังค์
<laughs> ครับ
อ่าตัวเมียผมอยากได้เงินล้านนึงกันไหมครับตัวนี้ผมจองแล้วพี่น้อง
<laughs>
อ่าจองมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นเป็นจะได้ทรงนี้
ครับ
ทำไมเขาถึงกล้าตัดสินใจซื้อล้านห้าเอาถามถามถามตัวแทนเพื่อนถามพวกนั้น
ต้องต้องถามถามลูกพี่นะครับเรื่องพันธุกรรมงัวนะครับผมผมสีบอบอเปะคือเฮียเพิ่น
ครับ ผมเป๊ะได้เรื่องอาหาร
แม่
อาหารนี่คือ
<laughs> แม่น
ลองให้เขาพูดในสิ่งที่เขาเห็นในตัวนี้
เอาลองดูว่ามันมีอย่างดีนะเอาตัวนี้ผมบ่มีความรู้เรื่องงอดผมนั่นนำซื้อโพถึง
ก็ถ้าถ้าในสายตาผมเนาะผมผมเป็นคนทั้งคนขายอาหารเนาะครับเนาะอันนี้เฮาเฮาบอกเรื่องความจริงก็คือมันเป็นงัวที่ถ้าถามผมเป็นงัวที่
ครับ
smooth ครับถ้าเป็นบราห์มันสมัยใหม่แมนอ่ากำ
เป็นประมาณสมัยใหม่
ครับผมเส้นหลังตรงครับผมตอนนี้อายุปีหนึ่งนะครับสิบสองเดือน
ปีเดียว
ครับผมกล้ามเนื้อจุกล้ามเนื้อเยอะแมนครับผมขอขาแข็งแรงเวลายืนย่างนะครับอันนี้คือคือเป็นเป็นงัวที่ที่เฟรมกลางๆนะครับที่เฮา
ครับ เฟรมกลางๆอ๋ออันนี้คือว่าไงๆ
แมน แมน
เอาจังซี่ว่าเป็นอย่างเดียวอาจจะเพิ่นมาไหวฟังวันนี้นี่เอาสรุปปัญหาสรุปเลยว่าตัวนี้เขาขายอาหารงออยู่ไส
แมน ครับ อยู่อ่าถนนแจ้งสนิทนะครับผมระหว่างอุบลยโสธรร้านผมสิอยู่อำเภอเขืองในอยู่หลังหลวงพ่อพระใหญ่
ครับ
สีอยู่หลังๆเพิ่นครับเยื้องๆกับเพิ่นซื้อร้านมิสเตอร์ซีเคเขืองในครับผม
ครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ
อ่าเบอร์ เบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ แปดหนึ่ง แปดสามหกเก้า
ครับ
สนใจผลิตภัณฑ์ของ ซี เค นูทริชั่นข้าวโพดนะครับผมข้าวโพดมัก ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
ครับ
แมน
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณอะไรครับ มีเบอร์ติดต่อป่ะนี่
เบอร์ติดต่อผมอีกรอบบ่
เอออีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
หนึ่งแปดหนึ่ง แปดสามหกเก้า
ครับ
ครับผม
เสียแซบ
<laughs> ครับผม
เอินเสียเลยเนาะเพราะว่าเป็นเจ้าของร้านแล้ว
<laughs> ครับ
เนี่ยผมบอกเลยว่าความฝันผมผมอยากมีร้านอาหารสัตว์ ตอนนี้ผมไปลูกน้องก็แซงกันหมดแล้วผมจะได้มีอย่างอย่างอยู่
<laughs>
ตอนนี้ผมขออนุญาตผมก็อยากมีร้านด้วยกันเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ